ประโยชน์ของ fasting ที่ 2 นะครับ ใครยังไม่ดูไปดูคลิปที่ 1 ก่อนนะครับ เพราะว่ามีข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับคลิปนี้ อยากกินอะไรก็ได้นะครับ ซึ่งอันเนี้ยเป็นสิ่งที่เวลาคนมากินข้าวกับผมเนี่ยตกใจทุกคน บอกเฮ้ยเดี๋ยวนะครับ น้องเดี๋ยวนะครับพี่เดี๋ยวนะครับคุณนี่กินเยอะขนาดนี้เลยเหรอ คือข้อเสียหรือคำสาปของผมครับ จะเรียกว่าคำสาปทางพันธุกรรมของผมก็ได้ ซึ่งหลายคนก็อาจจะบอกว่าไม่ใช่คำสาปนะ โทษนะครับทุกคน ผมกินทุกอย่างครับ แล้วกิน โคตรเยอะครับ คืออันนี้คนรอบตัวผมอะยืนยันได้ 100% ไม่มีข้อกังขาเลยนะ ใครที่รู้จักผมหรือใครเคยเห็นผมกินเนี่ย คือจะนึกว่าแบบโอ้บ้าไปแล้ว แต่ก็ไม่ได้กินแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ มูมามสวาปามเปลืองทรัพยากรโลกนะครับ กินก็คือกินแล้วเอาไปใช้ในการออกกำลัง กินแล้วเอาไปใช้ในการสร้างกล้ามเนื้ออยู่เสมอ แต่เวลาบุฟเฟ่ไม่ต้องบุฟเฟ่ต์หรอกฮะอาหารปกติเนี่ยเมื่อเช้าเนี่ยผมยอมรับตามตรงเลยเพิ่งกินหมูปิ้งแล้วผมกินเหมือนกับทุกคนบนโต๊ะรวมกันนะครับกินแหลกกินแบบบ้าไปแล้วกินเพราะมันอร่อยแล้วเมื่อวานผมเพิ่งออกกำลังมา2ชั่วโมงนะครับซึ่งแบบโอ้โหกล้ามเนื้อนี่คือแตกสลายแบบแต่ก็ไม่ควรออกหนักเกินไปนะผมไม่ได้มาบอกว่าการออกหนักจนกล้ามเนื้อแตกสลายมันดีแต่ประเด็นคือถ้าคุณทำ fasting คุณจะสามารถกินอะไรก็ได้แล้วหุ่นดีได้ผมยืนยันการันตีให้100 ล้านเปอร์เซ็นต์ถามว่าเพราะอะไรแล้วผมไม่ได้บอกนะฮะว่าคุณควรทำแบบนั้นผมไม่ได้บอกว่าคุณควร fasting เสร็จแล้วก็ไป ยัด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 แล้วก็แบบบางคนก็หนักเลยนะฮะแบบอ้วกออกมาหรือว่าแบบโอ้แบบคือพูดง่ายๆว่าทำในสิ่งที่มันไม่ดีต่อสุขภาพอ่ะผมไม่ได้แนะนำเพียงแต่ผมกำลังบอกความจริงว่าผม fasting มาเนี่ยนะครับก็ถ้าอย่างที่บอกถ้ากิน2มื้อเนี่ย10กว่าปีแล้วกินมื้อเดียวเนี่ยประมาณเกือบ10ปีนะครับแล้วก็รู้จักการ fast ระยะยาวมาเนี่ยไม่ต่ำกว่าประมาณ5ปีนะครับ4 5 6ปีนะครับประมาณเนี้ยผมทำ fasting เนี่ย fasting สลับฟิตเนสเนี่ยแล้วตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยผมกินอะไรก็ได้จริงๆครับทุกคนคืออยากกินอะไรก็กินนะครับแล้วถามว่าทำไมมันถึงทำได้ทั้งที่ผมก็บอกแล้วนะว่าเดี๋ยวค่อยไปว่ากันนะว่าผมไม่ได้สนับสนุนให้ทุกคนทำแบบนั้นนะแต่เรามาอธิบายกลไกทางวิทยาศาสตร์กันก่อนโอเค เวลาที่เรากิน3มื้อเนี่ยแคลอรี่เราเท่าไหร่เราต้องบวกไปนะครับสมมุติว่าเรากินมื้อนึงผมให้แค่800แคลนี่คืออย่างเขาเรียกว่าใจดีแล้วนะครับมื้อนึงบางคนเกิน800อยู่แล้วในยุคสมัยเนี้ยที่ ultra processed food หรือว่าอาหารที่มันแย่ๆอาหาร junk food อาหารขยะมันเยอะเนี่ยบางทีมันเกินนะทุกคนแต่ ถ้าเรากินแค่800 8 3 24 2,400 แคลถูกไหม2,400 แคลเนี่ยมันเยอะนะทุกคนเอาจริงๆมันเยอะเยอะค่อนข้างมากอยู่นะฮะเอาถ้าเรานับแบบกินแบบอาหารแบบสเต็กอาหารที่มันแบบหรืออะไรเดีย ข้าวผัดกะเพรา ไข่ดาวกับคะน้าอะไร ให้ถึง 2,400 นี่จุกท้องแตกนะทุกคนถ้าเกิดแบบนะเราเอากันคนธรรมดาเนี่ยเพราะฉะนั้นความหมายผมก็คือว่า ถ้าคุณรู้จักวิธีการทำ fasting เนี่ย คุณไม่จำเป็นหรือแทบจะไม่ต้องเปลี่ยนสิ่งที่กินเลยครับ ถ้าสิ่งที่กินไม่ดีควรเปลี่ยนนะ อย่างที่บอก ไม่ได้ผมบอกว่ามันอ๋อโอเค นั่นคุณก็ไปกินไอ้ เฟรนช์ฟรายเบอร์เกอร์อาหารทอด อาหาร junk food อาหารขยะ ให้เต็มที่เลย ไม่ใช่ แต่ผมกำลังจะแค่บอกว่า ถ้าคุณแค่ลองรู้จัก fasting อย่างทำอย่างถูกวิธีเนี่ย คุณจะสามารถแค่ลดมื้ออาหารนะครับ จาก 3 เป็น 2 จาก 2 เป็น 1 หรือถ้าจาก 1 อยู่แล้วก็ลองลดเป็น 1 วัน ยังงดเป็น 1 วัน แล้ววันรุ่งขึ้นค่อยไปกิน แล้วอีกมะรืนก็ค่อยไปงด เขาเรียกว่า ADF หรือ Alternate Day Fasting กินวันหนึ่งไม่กินวันหนึ่ง อันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่เอาเป็นว่าด้วยวิธีการเดียวกันเนี้ย คุณจะพบเลย และอันเนี้ยไม่ใช่แค่ผมนะฮะ คนรอบตัวทุกคนที่ผมแนะนำยืนยันเป็นเสียงเดียวกันเมื่อเอาไปทำว่าถ้าเอาไปทำอย่างถูกวิธีเนี่ย กินอะไรก็ได้ครับ แล้วดันผอมลงทั้งนั้น แต่มันก็ต้องออกกำลังด้วย ซึ่งเรื่องออกกำลังเดี๋ยวเราเอาไว้คลิปอื่นนะครับ เพราะไม่งั้นก็จะกลายเป็นว่าคุณแค่เอาไอ้ไขมันลงมา แต่ว่าเมตาบอลิซึมหรือการเผาผลาญของคุณเนี่ยไม่ได้ดีขึ้น เพราะอย่าลืมร่างกายของเราคือ adaptation machine มันจะปรับตัวตามสิ่งที่เราให้หรือสอนมันเสมอ สมมุติเรากินน้อยลงเรื่อยๆ กินน้อยลงเรื่อยๆ กินน้อยลงเรื่อยๆ ร่างกายเราก็จะ efficient หรือมีประสิทธิภาพในการใช้พลังงานมากขึ้นทำให้เราอยู่ได้ด้วยแค่ 800 แคลเนี้ยไม่ควรนะครับ ทีนี้กลับมาเรื่องว่ากินอะไรก็ได้ อ่ะ เมื่อกี้ผมคำนวณให้ดูแล้วนะ 8 3 24 มันแปลว่า สมมุติว่าคุณอยากลดน้ำหนัก คุณมีโควต้าในร่างกาย BMR ของคุณอะ Basal Metabolic Rate เนี่ย ก็คืออัตราการเผาผลาญต่อวันของคุณเนี่ย รวมทั้งหมดรวมทุกอย่างเนี่ย สมมตินะ มัน 2,400 ซึ่งนี่คือค่อนข้างเยอะนะฮะ จริงๆบางที 2,000 ก็พอละ แต่เอาผมให้ไป 2,400 แล้วกันนะครับ เพราะว่าตัวอย่างเมื่อกี้เนาะ ถ้าคุณมี 2,400 เป็นโควต้าของแคลอรี่ในแต่ละวัน มีวิธีเดียวเดียวเท่านั้นเลยที่คุณจะลดไขมันได้ หรือลดน้ำหนัก แต่บอกแล้วต้องใช้คำว่าลดไขมันจะดีกว่า วิธีการเดียวเท่านั้นบนในจักรวาลนี้ คือแคลที่ออกไปต้องมากกว่าแคลอรี่ที่เข้ามา จบ แค่นั้นมันคือ law of thermodynamics หรือว่ากฎแห่ง thermodynamic ผมไม่รู้ว่าแปลเป็นไทยยังไงนะครับ แต่ว่ากฎแห่งใครนะครับรู้จัก law of thermodynamics ก็คงเข้าใจมันเป็นหนึ่งในกฎทางฟิสิกส์ที่มันเป็นกฎอมตะเท่ากับกฎแรงโน้มถ่วงนะครับ ก็คือมันเป็นกฎของพลังงาน คือถ้าคุณอยากให้ร่างกายของคุณสูญเสียไขมัน ซึ่งเป็นที่กักเก็บพลังงาน คุณก็ต้องเอาพลังงานออกให้มากกว่าพลังงานเข้า แค่นั้นไม่มีอะไรนะครับ หรือเอาพลังงานเข้าให้น้อยกว่าพลังงานที่ออกไปนะครับ มันต้องมากกว่าโอเค เพราะฉะนั้นเนี่ยหมายความว่าคุณต้องกินให้ต่ำกว่า 2,400 แคลโดยเฉลี่ย ไม่ใช่แปลว่าทุกวัน บางคนอาจจะเฉลี่ย 2,400 คูณ 7 มาก็ได้ แต่ภายใน 7 วันนั้นภายใน 3 วัน 5 วันอะไรก็ตามเนี่ย โดยรวมแล้วเนี่ยในช่วงเวลาหนึ่งถ้าคุณอยากลดน้ำหนักในช่วงเวลานั้น แคลอรี่ที่เข้ามา มันต้องน้อยกว่าแคลอรี่ที่ออกไป แล้วจะทำอย่างไร วิธีการก็คือมีสารพัดอย่างวิธีไปออกกำลังกินคีโตเพราะอะไรคีโตมันจะอิ่มเร็วกว่ากินแป้ง อิ่มเร็วกว่ากินไอ้นี่มันก็มีส่วนช่วยของมัน แล้วก็มีวิธีมันก็มีคำอธิบายอื่นในเรื่องคีโตอีกแต่เดี๋ยวยาวๆเดี๋ยวว่ากันนะครับเอาละอะ carnivore diet vegetarian ทั้งหมดเหล่านี้มังสวิรัติอะไรเงี้ยแคลมันน้อย คุณลองกินบรอกโคลี1,000 แคลสิครับ เทียบกับกิน ขนมอะไรเดีย ลูกตาลลอยแก้ว 1,000 แคล อะไรหรืออาหารเฟรนช์ฟราย1,000 แคลกับเฟรนช์ฟราย1,000 แคลหรือว่าขนมไอถุง 1,000 แคลเนี่ยแวบตาเดียวก็หมดแล้วครับ1,000 แคลแต่บรอกโคลี1,000 แคลเนี่ยโอ้โห กินให้กรามค้างอะกว่าจะถึงอะกินจนกรามมันหลุดออกมาเคี้ยวนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือความต่างกันของแคลอรี่ในอาหาร ผมพูดเพราะแค่จะบอกว่า วิธีการเนี่ยก็คือเราเนี่ยก็คือจะไปจำกัดที่อาหารแทนถูกไหมกินอาหารสุขภาพเนี่ยไม่อยากกินบรอกโคลีเลยไม่อยากกินอาหารคลีนไม่อยากกินอกไก่ไข่ต้มมันแห้งมันทรมาน จริง ๆ แล้วคุณกินเนี่ยก็เพื่อให้แคลคุณมันลดลง เพราะว่าเอาหนังไก่ออกหนังไก่แคลอรี่มันสูงอ่ะไม่ได้กินทอดน้ำมันมันน้ำมันเยอะเอาออกมันเพราะว่าแคลมันสูงออกไม่ได้กินอย่างเงี้ยบางคนอาจจะทรมาน บางคนชอบไม่เป็นไรคุณทำเลยครับ ถ้าชอบผมสนับสนุน ผมไม่ชอบ ผมชอบกินเยอะๆ กินทุกอย่างแต่กินอาหารสุขภาพนะ ผมไม่กิน junk food โดยปกติแล้วเนี่ยผมพยายามนะครับแล้วก็ทำได้เกือบจะตลอดเนี่ยในช่วงยิ่งในช่วงหลังของชีวิตเนี่ยที่จะไม่กินของแบบโอ้โหแบบที่มันแย่มากๆอะไรเงี้ยโอเคละเดือนหนึ่ง2สัปดาห์ 3 สัปดาห์ทีหนึ่งมีนะครับแต่ถ้าโดยปกติผมกินเขาเรียกว่า whole food นะครับก็คืออาหารที่มันแบบกินอะไรก็ได้เนี่ยแหละแต่ว่าเป็นอาหารที่ดีต่อสุขภาพนะครับเพราะผมไม่ได้ชอบอยู่แล้วที่ไปกินแบบ ไก่ทอดน้ำมันเยิ้มหรือไส้กรอกเขาเรียกไส้กรอกจูหมานะครับที่แบบมันไม่ได้ดีเลยอะไรเงี้ยผมก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันดีต่อร่างกายก็ไม่กินอยู่แล้วแต่ถ้าอยากจะกินแล้วผมก็เคยด้วยที่เวลาไปสังสรรค์ปาร์ตี้เอาเลยเต็มที่กับเพื่อนสุดท้ายครับก็ใช้วิธี fasting นี่แหละในการอะไรครับอดอาหาร2มื้อ1วันบ้างเหลือ1มื้อ4วัน5วันอย่างที่ทำอยู่แล้วมันก็ลดสิครับทุกคนเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไงครับว่าจากที่คุณจะต้อง คุณมีโควต้า 2,400 แคลอรี่จำได้ไหมครับคุณต้องลดลงมาสมมุติคุณอยากลดน้ำหนักเนี่ย คุณตัดแคลอรี่วันละ 2,000 แค่นี้ก็ปวดหัวแล้วสำหรับผมต้องมานั่งมันคำนวณยังไงวะถึงจะได้ 2,000 แคลอรี่ ฉันจะต้องบางครั้งก็ต้องมีผู้โภชนาการนักโภชนาการอาหารหรือเทรนเนอร์หรือคนที่เชี่ยวชาญเนี่ยมาคำนวณให้ว่าคุณต้องกินอะไรบ้างในวันนั้นใช่ไหมเขาก็จะมาคำนวณนี่บวกนี่บวกนี่บวกนี้เท่ากับ 2,000 โอเคเยี่ยมโอเคก็กินอ่ะอันนี้ก็โอเคนะครับแต่มันก็ลำบากเลยต้องคำนวณเองโอ้ตายแล้วนี่มันกี่แคลต้องกี่มันเหนื่อยสำหรับผมอ่ะผมไม่นับแคลผมเป็นมนุษย์ที่ไม่นับแคลผมไม่นับแคลอรี่ผมใช้ตาดูเอาแล้วก็แบบประมาณนี้แหละแล้วลดมื้อเอาแล้ว fasting เอาทำมันแบบเนี้ยมาครับไม่รู้กี่ปีในชีวิตละเพราะว่ามันมีความสุขกว่าสำหรับผมถ้าใครอยากได้สายเดียวกันก็มาสายนี้ได้ซึ่งโดยสรุปนะครับสายนี้คืออะไรสายนี้คือการใช้การ fasting เนี่ย จำกัดระยะเวลาในการกินแทนที่จะจำกัดของที่กินแต่ยังกินของที่ดีอยู่นะถ้าเป็นไปได้เพราะมันดีต่อสุขภาพของเรามันไม่ใช่แค่เราหุ่นดีและผอมลงและนอกจากจำกัดเวลาแล้วบางครั้งจำกัดวันจำกัดมื้อนะครับและมันจะทำให้เรากินอะไรก็ได้โดยที่ไม่ใช่แค่ไม่อ้วนขึ้นแต่หุ่นยังดีได้ด้วยเพราะเราออกกำลังไปด้วยนะครับย้ำนะครับบุฟเฟ่ได้หมดนะครับโดยที่ไม่ให้ท้องคากท้องแตกแล้วก็กลายเป็นโรคลำไส้อะไรเงี้ยก็ไม่ควรมันไม่ได้มีประโยชน์นะครับเพราะฉะนั้นโดยสรุปนะครับ ถ้าคุณอยากเป็นคนที่กินอะไรก็ได้ที่อยากกินนะครับโดยที่ไม่ได้ว่าไปทำร้ายตัวเองนะครับ เป็นโรคเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่มีความสุขกับการที่ไม่ต้องมานั่งคำนวณแคลอรี่ไม่ต้องมานั่งตัดอาหารบางอย่างออกจากชีวิตที่ตัวเองชอบมากๆไม่ต้องมานั่งระวังไม่ต้องมานั่งระแวงไม่ต้องมาอะไรอะนะครับวิธีการ fasting คือวิธีการที่ดีที่สุดในโลกที่จะช่วยคุณได้ยืนยันโดยผมและคนรอบข้างที่ได้ช่วยเหลือและแนะนำมาอีกตรงหนึ่งที่ผมอยากมาเสริมนะครับโอ้โหสำคัญมากเลยช่วงเนี้ยที่อัดคลิปเนี่ยเป็นช่วงเทศกาลมี <laughs> สารพัดจะเทศกาลแต่สำคัญที่สุดก็คือเดือนธันวาคมเนี่ย เต็มไปด้วยวันหยุดและคริสต์มาสและปีใหม่และการเฉลิมฉลองและการเจอกับครอบครัวเพื่อนๆครอบ นะครับ ญาติโกโหติกาแล้วอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ยากที่สุดเลยว่าแล้วเราจะหุ่นเนี่ยรักษาไว้ได้ยังไงในช่วงที่ยากที่สุดแบบนี้คือผมเนี่ยตั้งใจไว้เลยว่าในช่วงเนี้ยนะครับผมจะต้องรักษาหุ่นให้มันดีซึ่งก็โอเคได้อย่างที่ต้องการโดยใช้วิธี fasting เนี่ยแหละครับ ถามว่าแล้วเราเนี่ยจะใช้วิธีการ fasting เนี่ยควบคู่กับเทศกาลไปได้ยังไงในเมื่อเป็นสิ่งที่ยากมากนะครับอธิบายเนี่ยได้ยาวมากแต่ผมขอรวบสั้นๆไว้ก่อนในคลิปนี้ก่อนที่มันจะยาวเกินไปเพราะว่า คือว่านะครับวิธีการ ให้เรา fast ในวันที่เราไม่ได้สังสรรค์ อย่างวันนี้ผมถือว่าวันนี้ผมมาทำงานแต่เมื่อเช้าเนี่ยเจอกับทีมงานเจอกับครอบครัวผมกินแหลกกินเต็มที่เอาจริงๆเมื่อวานเมื่อ2วันก่อนอะไรอย่างเงี้ยติดกันเนี่ยผมกินแหลกเกือบทุกวันเลยนะแต่ว่ายังรักษาสภาพไว้ได้เพราะอะไรครับ วันละมื้อครับ อย่างวันนี้จะพิเศษหน่อยเพราะเดี๋ยวมีมื้อเย็นแต่ก็ไม่ใช่3 2เมื่อวานเนี่ย1เมื่อวานซืนเนี่ย1แล้วคุณคิดว่ามันอย่างที่บอกนะ 2,400 แคลนี่ไม่ใช่น้อยนะแล้วยิ่งมีกล้ามเนื้อเยอะคุณยิ่งมี โควต้าเยอะเดี๋ยวค่อยไปเรื่องนี้ในอีกคลิปหนึ่งแต่กล้ามเนื้อคือเตาเผาไขมันหรือเตาเผาพลังงานที่ดีที่สุดในร่างกายของเราไม่มีเตาเผาไหนดีกว่านี้อีกแล้วครับยิ่งคุณกล้ามเนื้อเยอะเท่าไหร่คุณยิ่งมีเตาเผามากเท่านั้น thermogenesis หรือ metabolism ของคุณจะยิ่งดีจะยิ่งสูง metabolism คือการเผาผลาญ พลังงานมาใช้เป็นเผาผลาญสิ่งที่อยู่ในร่างกายแคลอรี่มาใช้เป็นพลังงานส่วน thermogenesis คือการสร้างความร้อนนะครับจากการที่ร่างกายของเราเนี่ยนะครับมันร้อนจากการที่เราเนี่ยมีกล้ามเนื้อแล้วเราออกกำลังไอ้พวกเนี้ยนะครับพอเรามีเนี่ยเราออกกำลังเยอะขนาดนี้ของผมก็ได้ถึง 2,500 3,000 แคลหรืออะไรก็ตามเนี่ยโควต้ามันก็เลยเยอะพอโควต้ามันเยอะปุ๊บเนี่ยผมก็เลยสามารถที่จะคุณคิดดูว่า ตอน1มื้อผมกินมื้อเดียวใช่ไหมครับถ้าโดยปกติเนี่ยผมต้องกิน 3,000 แคลนะครับได้จนถึงจะ maintain ไม่ได้นี่ยังไม่นับ cardio นะฮะยังไม่นับของการที่เนี่ยไปวิ่งซึ่งผมก็ชอบอยู่นะฮะไปต่อยมวยไปวิ่งไปบูจูจิตสูเล่นมวยไทยไปออกกำลังโดยการทำ HIIT CrossFit Hyrox สารพัดเลยครับที่ผมจะชอบเล่นไอ้พวกนี้นะครับ sprinting อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ พวกเนี้ยคือสิ่งที่ทำให้มันได้โควต้าเพิ่มไปอีกสมมุติวันนั้น burn เพิ่มไป500 600 700 แคลจากการออกกำลังแบบ cardio แบบ HIIT training ผมก็ได้ไปถึงเกือบ 4,000 แคลมันก็เลยสามารถที่จะกินอะไรก็ได้ในช่วงเทศกาลโดยที่หุ่นยังโอเคหุ่นยัง ดีหรืออะไรก็แล้วแต่อยู่นะครับที่พูดเนี่ยแค่จะมาบอกทุกคนครับว่าฉะนั้นมันจึงต้องเอา fasting กับ fitness มาคู่กันแล้วถ้าเราเอามาคู่กันได้อย่างถูกวิธีนะครับอย่างที่จะได้สอนไปในคลิปฟรีนี้ด้วยแล้วก็ในหลักสูตรนี้ด้วยเนี่ยเราจะผ่านทุกเทศกาลไปได้ไม่ใช่แค่ปีใหม่ธันวาแต่จะเป็นตรุษจีนจะเป็นช่วงไม่รู้ <laughs> วาเลนไทน์คงไม่เท่าไหร่นะฮะแต่ว่าช่วงตรุษจีนช่วงสงกรานต์ช่วงอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราจะเตรียมการไปล่วงหน้าได้เลยว่าอ๋อโอเคฉันจะต้องลดเท่านี้มื้อเพื่อที่จะเตรียมสำหรับสิ่งนี้หรือหลังจากนั้นอย่างผมเนี่ยก็มีครับที่เกินไปบ้างโอ้กินเกินไปเยอะเลยอ๋อวันรุ่งขึ้นนะครับมีนะครับ งดทั้งวัน เรื่องชอบอยู่แล้วฮะไม่ได้กินเลยทั้งวัน2วัน3วัน4วัน5วันช่วงนี้ช่วงที่ผ่านมาเมื่อ 2-3 อาทิตย์นี้ก็มีผมไปโอ้ปาร์ตี้ไประยองกับเพื่อนกลุ่มสนุกสนานใหญ่โอ้กินยังกับ <laughs> โทษนะฮะผีเปรตเกิน 3-4 พันแคลไปอีกกิน 5,000 แคลแล้วนอนก็น้อยผมกลับมาเฮ้ยไม่ได้ละอย่างนี้เราเกินไปละผมกลับมา fast ประมาณ 4-5 วันติดกันเลยครับอย่างเงี้ยมันก็มีวิธีผมไม่ได้บอกให้ทุกคนไปทำถ้าอย่าไปทำนะฮะถ้ายังไม่ศึกษาให้ดีหรือปรึกษาแพทย์หรือเรียนกับพวกเราก่อนเริ่มทีละก้าวทีละ step อย่าอยู่ดีไปทำ 4-5 วันมันมีแหละคนรอบข้างที่เขาอยากทำแล้วผมแนะนำส่วนตัวเนี่ยไปทำแล้วได้ผลกันเยอะมากเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่ได้แนะนำส่วนตัวอยู่ยังไม่ได้ปรึกษาแพทย์ยังไม่ได้อะไรอย่าไปทำเองเด็ดขาดเพราะมันมีข้อเสียของมันแต่เนี่ยครับคือวิธีที่เราจะอยู่ในเทศกาลได้นะครับโดยที่เราก็กลับมาเนี่ยออกกำลังทุกอย่างก็จะกลับมาดีภายในเวลาแบบพริบตาเดียวเลยนะครับก็ให้เป็นเคล็ดลับสั้นๆเสริมไว้เท่านี้ครับถ้าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมอย่าลืมติดตามกันทุกๆวันนะครับตอน 1 ทุ่มนะครับที่ผมจะมาโพสต์คลิปฟรีนี่เป็นคลิปที่2เดี๋ยวมีอีก8คลิปนะครับเพื่อที่จะ ไปถึงหลักสูตร Fasting วันที่ 26 ธันวาคมนี้ตอน 1 ทุ่มตรงนะครับซึ่งแอดไลน์เข้ามาก่อนเลยครับอยู่ด้านล่างนะครับคอร์ส Fastology มาเอาข้อมูลเต็มๆจุกๆไปมากกว่านี้เป็นร้อยเป็นพันเท่าเดี๋ยวขึ้น QR code เดี๋ยวขึ้นตัวไลน์มาให้แอดขุนเขา Academy ฟรีเข้ามาก่อนนะครับเพราะยิ่งเข้ามาเร็วก็จะยิ่งได้ข้อมูลที่จะไม่พลาดเอาไว้ว่าวันนั้นจะมีอะไรเมื่อไหร่อย่างไรแล้วเราพบกันในคลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนนี่คือข้อคิดจากขุนเขาขอให้คุณมีชีวิตที่สุขสงบและทรงพลัง สวัสดีครับ